งานดีไซน์สวยสุดที่ทุกคนเห็นเรียกว่า Frutiger Aero ครับ Frutiger Aero แนวคิดของสไตล์นี้คือการผสมผสานระหว่างภาพอนาคตนะครับผมที่ล้ำสมัยมากๆ เข้ากับธรรมชาติชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์กลายเป็นอนาคตในอุดมคติที่ซึ่งโลกดิจิตอลนะครับน่าอยู่เหมือนกับบ้านของเรา โลกที่เต็มไปด้วยเมฆขาวนวลเบาๆฟองอากาศที่ลอยไปมา น้ำทะเลที่มีคลื่นและแสงสดใสที่ไม่แยงตาครับผมการออกแบบพื้นที่ของสไตล์ Frutiger Aero นะครับมีการหยิบวัสดุอย่างกระจกอะคริลิกแสง แอล อี ดี มาใช้โทนสีนะครับจะเน้นเป็นสีฟ้าเขียวเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นธรรมชาติในโลกดิจิตอลครับนี่เป็นการออกแบบที่บอกว่าเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องดูแข็งกระด้างแต่นวัตกรรมสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนครับ Frutiger Aero คือการออกแบบที่เชื่อว่าแม้โลกจะหมุนเร็วขึ้นตามยุคสมัยแต่หัวใจของเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบตามขนาดนั้นก็ได้ครับทุกคอนเซปต์ดีไซน์ไม่เคยไร้เจตนาเพราะมันไม่ได้แค่จัดวางพื้นที่แต่มันกำลังจัดวางความรู้สึกของคนที่อยู่ในนั้น
ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท deco design ดอท คอม Deco Design พร้อมให้คำแนะนำ เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และมูลค่าสูงสุด